สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดี เพื่อนๆน้องๆและกัลยาณมิตรทุกๆท่าน อ้าวคลิปนี้ไม่ได้สอน ไม่ได้สอนเรื่องต่อเรือ แต่จะขายเรือ จะขายเรือนะครับจะขายเรือไฟเบอร์กลาส เรือตกปลา สมัยเศรษฐกิจบูมบูมนะนะ อ่าสมัยเศรษฐกิจบูมบูมก็นี่ครับ ขายอยู่สามหมื่นแปด อ่าสามหมื่นแปดพัน อ่าสามหมื่นแปดพัน แล้วก็ขายดีนะครับขายดีด้วย แต่พอมาธุรกิจมันซบเซามาแล้วมาปั๊บ มันก็ทำท่าจะ อ่า ซบเซานะ ซบเซาก็เลยว่าเออ ไอ้ลูกน้องก็บ่นไม่มีงานทำ เนี่ยอาจารย์ ไม่ไม่ได้รับงานหรือไง โอ้โหรับดิอืมไม่ไม่รับได้ยังไงก็เลยว่า อ้าว จากราคาตรงนี้สามหมื่นแปดแต่ไม่ได้ลด ไม่ได้ลดอะไรเลยนะ ไม่ใช่ว่าลดราคาแล้วจะมาลดไอ้ไฟ ไอ้เรซินไฟเบอร์ไอ้ไฟเบอร์หรืออะไรไม่มีมีแต่เพิ่มคุณภาพ อ่าเพิ่มคุณภาพเข้าไปไอ้ที่เราพูดอย่างเงี้ยคือหมายความว่า เราไปเจอ ร้านวัสดุที่ขาย ถูกกว่าที่ร้านอื่น อ่าเป็นบริษัทเลยเป็นบริษัทที่เขาทำ โดยเฉพาะ เรื่องเรือโดยเฉพาะนะเป็นเรซิน เป็นเรซินแล้วก็เป็นใยแก้วที่ พูดอย่างง่ายว่าเป็นของพิเศษเลยล่ะนะของการต่อเรือโดยเฉพาะ เฉพาะเรือเรืออ่าเรือโบ๊ทเรือโบ๊ทเรือโบ๊ทอ่านะครับเรือเร็วเรือวิ่งตรงตรงทะเลนี่แหละอ่า ก็ไปได้มาก็ราคาพอย่อมยาวหน่อยฟาของเก่าหน่อยก็โอเคเราลดอยู่ราคานี้ เราคดเรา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 ลดได้อยู่ราคานี้ก็ยังพอไปได้บ้างนะ ค่าอะไรต่ออะไรเรียกค่า อ่าภาษงภาษีอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็ น่าจะ เหลือ ก้นหม้อนิดๆหน่อยๆเอาไปอย่างนั้นนะ อ่าเหลือสิบสี่ฟุต กว้างเมตรหกสิบ ก็ฟางเมตรหกสิบก็ ฝ่านิดๆอ่ะเพราะเราแบะเราแบะได้ออกไปหน่อยหนึ่ง ลึกก็สี่สิบห้าเซนนะหนาของไฟเบอร์ใยแก้วเบอร์สามร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ก็ประมาณสามชั้น นะสามชั้น ที่ใยแก้วไอ้ไอ้ใยประสานเนี่ยสองชั้น ไม่ใช่เบานะครับอ่าใยประสานเนี่ยสองชั้น เหลือราคาสองหมื่นแปดพัน สองหมื่นแปดพันนะครับเหลือราคาสองหมื่นแปดพัน แค่นั้นนะ ถ้าสนใจก็ ไอ ดี ไลน์ นะเปียกแปดแปดเก้าเก้า P A E K แปดแปดเก้าเก้า นะครับ ศูนย์แปดเจ็ดเก้าหนึ่งสี่เก้าสามหกสี่ครับผม อ่า ก็ ตอนนี้ก็มีอยู่ เหลือก็ประมาณสี่ลำนะครับสี่ลำ อ่าเอาเหลือสี่ลำเหลือสี่ลำที่เราทำหน้า โมเอาไว้แล้วทำอ่าถอดจากโมไว้แล้วถอดออกมาจากโมแล้วสี่ลำสี่ลำสมมติว่าสั่งสั่งสั่งปุ๊บถ้าวางมัดจำผมนะก็ไม่น่าจะเกินอ่าสองอาทิตย์จบ อ่า แต่ไม่ส่งครับราคานี้ไม่ส่ง ท่านต้องมาเอาเองนะมาเอาเอง นะครับเนี่ยแบบนี้ไม่ส่งครับ ก็ ถือว่า ถือว่างานอย่างนี้ เป็นงานที่ใช้ ฝีมือโดยตรงนะครับฝีมือโดยตรง แต่ทีนี้จะบอกว่า อธิบายให้ฟังอีกอย่างหนึ่งว่า อ่าตัวนี้ตัวนี้นะฮะที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นชั้นเดียวนะฮะเป็นชั้นเดียว มันเป็นเรือชั้นเดียว เป็นเรือชั้นเดียวเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะกงเนี่ย มันเราเองกงแต่ที่จะทำใหม่นี่ราคาสองหมื่นแปดพันนี่ เรียบนอกเรียบในครับ ทุนหนักหนักครับอีกครับอ่าทุนหนักไปคือเรียบนอกและเรียบในนะมองไม่เห็นกง เรียบเลยเรียบเลยแต่ที่ไอ้ที่ว่าตรงนี้มัน อ่าที่เราเห็นกงอ่ะคือ พื้นที่ใช้สอยมันก็มันก็จะมากไปอีกนิดนึงนะมันก็จะมากไปนิดก็มากไปแต่อะไรก็อ่าประมาณอีกแปดนิ้วนั่นเองอีกแปดนิ้ว ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกแต่ถ้าเรียบลอกเรียบในแล้วสวยมากมันจะสวยเรียบนะครับนะราคาสองอ่าสองหมื่นแปดพันครับสองหมื่นแปดพันอ่าสนใจก็อ่าไลน์มาถามไถ่ดูนะกริ้งกลางมาก็ได้ศูนย์แปดเจ็ดเก้าหนึ่งสี่เก้าสามหกสี่อยู่ทุกเวลาครับนะครับ จะมาบ้านมาดูผลงานอะไรได้ทั้งนั้นเลยครับนะได้ทั้งหมด ก็ จะคุยกันยังไงอ่ะ คุยกันแบบ อ่าในวงการต่อเรือก็แล้วกันนะนะครับวงการต่อเรือว่ากันว่าอ่าความมาตรฐานของเรือนี้มันเป็นยังไงก็ดูรู้แหละก็ดูรู้นะ หรือ หรือ จะไม่พอใจรูปนี้รูปทรงนี้ก็ยังมีอีกเรือเตารีดอ่ารูปรูปรูปรุ่นเตารีดรูปเตาเตารีดแต่หน้ามันแค่สิบ อ่าสิบสอง สิบเอ็ดฟุตสิบเอ็ดฟุต แต่ลำนี้สิบสี่ฟุตนะครับเออได้ลำนี้สิบสี่ฟุตครับสิบสี่ฟุต อ่าสิบสี่ฟุตลำนั้นมันเสียสิบเอ็ดฟุต นะ ก็มี หรือหรือหรือ ไม่พอใจอยากจะได้ยาวกว่านี้ฟ้างกว่านี้ แล้วให้ผม สร้างโมใหม่ เอาโมใหม่ เอาเอารูปแบบใหม่ก็โอเคครับอ่าก็โอเค แต่ถ้าลำเดียวนี่ผมก็ไม่ต้องสร้างโมอ่าใช้โมดิบเลยใช้โมดิบเลยสร้างมาจากไม้อัดเสร็จเรียบร้อยก็ ไม่เลนะดึงไม้อัดออก แล้วก็เอาไม้อัดนั่นแหละมาเป็นโมอีกทีหนึ่งหรือถ้าลำเดียวแต่ถ้าสามลำสองลำอ่าสามลำขึ้นไปอ่ะถึงจะสร้างโมครับถึงจะสร้างโมนะครับ นี่อันนี้ก็ เรียนให้ทราบนะว่าลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะการการขาย ของเนี่ยเดี๋ยวนี้ขายยากครับ ขายยากมากไม่ใช่ว่ายากอะไรครับ มันไม่ได้ยากเพราะความต้องการนะ ความต้องการของ ของผู้ที่ใช้งานประเภทนี้ยังมียังมีอีกเยอะยังมีอีกเยอะอ่าเพราะว่ามันเป็นเครื่องมือทำกิน ครับมันเป็นเครื่องมือทำกิน ก็ถือว่า ก็ลองๆนะครับติดต่อแล้วก็มาก็ ประสานงานได้ครับ เปียก แปดแปดเก้าเก้าครับ โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดเจ็ดเก้าหนึ่งสี่เก้าสามหกแต่โทรศัพท์ไม่ค่อยอยากรับครับเดี๋ยวนี้เพราะไม่ได้อยากเพราะไม่ไม่ไม่ได้เบมเมมชื่อไว้พอรับแล้วมันมีปัญหาก็ไม่อยากจะรับนะครับแต่ละลายแล้วสวย ลายได้คุยได้เห็นส่งภาพอะไรกันได้เนี่ยครับ ก็ขอฝากไว้ให้ครับ แค่นี้แหละครับ ผมดูครับนี่เอา ก็อาศัยเรียกว่าการทำอยู่ในลักษณะที่ เพชรนวีเนี่ยครับเพชรนวีนะ ส่งที่อยู่ไปให้ต้องการต้องการไอ้ ข้อมูลอะไรที่เพิ่มเติมบอกมาได้ครับบอกมาเดี๋ยวจะส่งไปให้นะถ้าจะมาเที่ยวที่บ้าน มาง่ายครับนะวังมะนาวนั่นเองเที่ยววังมะนาว ถนนก็ ถนนใน ธนบุรีปากท่ออ่าศูนย์ธนบุรีปากท่อแค่นั้นแหละครับ ก็โอเคครับ โอเคโอเคถ้ามี อ่ามีอะไรที่จะให้ผมรับใช้นอกเหนือไปฝ่านี้ก็โอเคได้ครับนะฮะ อ่าก็ขอ สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดี